สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ท G วันนี้เราอยู่กับการ เล่าเรื่องนะครับผมที่ผมเคยเล่าในคลิปก่อนนะครับ คือ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ไม่เชื่อห้ามลบหลู่นะครับ อันนี้เกิดกับตัวผมเอง ผมไม่อยากจะเชื่ออยู่เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นกับผมได้ ผมจดมาไว้ละ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ถ้าหากเจอเรื่องที่คล้ายๆกันก็สามารถพิมพ์ได้นะครับผม อยากจะพิมพ์เรื่องที่เคยเกิดกับตัวเองหรือเรื่องเหลือเชื่ออะไรก็ได้นะเพราะผมจะ คอยตอบให้เสมอนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ผม เวลาเป็นไข้หนักๆแล้วถ้า เราไม่สามารถแบบผมไปหาหมอหลายๆครั้งแล้วไม่หายอ่ะ ไม่หายเลยสักครั้งแล้วผมมาโดนวิธีเนี้ยหาย แค่วันเดียว มาดูกันครับว่า ซึ่งวิธีนั้นก็คือ วิธีของ วิธีอาจจะเป็นภาษาอีสานเป็นภาษาอีสานนะครับมันคือวิธีคาบบักไหม้ครับผม ซึ่งมันเป็นวิธีแต่โบราณของชาวอีสานนะครับซึ่งอันนี้ผมไปถามคุณยายมานะว่า มันมีอะไรบ้าง ตอนนั้นต้องย้อนกลับไปอันนี้เดี๋ยวผมเท้าความก่อนว่า ประมาณ3 ปีก่อน ที่จริงผมเคยทำหลายครั้งแล้วแต่ว่าขอย้อนไปที่ผมจำได้นะประมาณ3 ปีก่อนผมเคย ทำงานเกี่ยวกับงานช่างไม่ใช่สิงานก่อ งาน ขายวัสดุก่อสร้างครับ แล้ว อยู่มาวันหนึ่ง ผมอ่ะ แบบอยู่ดีๆก็ ป่วยไข้แบบไข้หนักมากครับผม กว่าจะหายก็ประมาณเดือนหนึ่งไปหาหมอประมาณ 4-5 ครั้งก็ไม่หายฉีดยาก็ สุดๆแล้วผมไปหาหมอจะเสียเงินไปหลายพันหลายพันมากๆแล้วผมมาเจอวิธีเนี้ยคือวิธีชื่อว่าคาบบักไหม้ครับผมมันเป็นวิธีโบราณซึ่งมันจะประกอบไปด้วย1ต้องมีไข่ มี2มีเทียน3ดอกไม้ก็เป็นพวกดอก พูดอะแล้วก็4มีเงินครับผม แล้วก็มีด้ายด้วย ซึ่งหลักวิธีมันง่ายๆก็ วิธีง่ายๆอันนี้เป็นความเชื่อนะครับผมไม่ใช่อย่าลบหลู่กันนะอันนี้ผมโดนมากับตัว แต่ผมเชื่อมากเลยอะซึ่ง วิธีง่ายๆก็คือวิธีมันเป็นประมาณนี้ครับ เวลาเราเป็นไข้นะครับ เขาก็จะ เอาต้มไข่ให้สุกก่อนเอาไข่ ต้มไข่ให้สุกแล้วจากนั้นก็ปอกเปลือกไข่ออกมาแล้วเอา ไข่เหลืองอ่ะออกมามันเป็นวิธีมันแล้วก็เราจะมีเหรียญอยู่เหรียญบาทนะครับใช้เหรียญบาทก็ได้นะเอาใส่กับไข่เอาไว้แล้วก็ประกบกันแล้วก็ใช้ด้ายมัดเอาไว้ให้แน่นแล้วจากนั้นก็คลุมด้วยผ้าแล้วเอา พวกดอกไม้กับธูปไม่ใช่กับเทียน เอามาไว้แล้วก็ เอามาประกบตามร่างกายครับ ค่อยๆทำแล้ว ก็จะค่อยๆเป่ามันเป็นเหมือนวิธีโบราณมันเป็นวิธีโบราณที่ใช้ได้ผลจริงนะ ผมไม่รู้ว่าจะมีใครเชื่อผมหรือเปล่าแต่มันก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ หลังจากประกบใส่เสร็จเราจะดูว่าเราป่วยตรงไหน มันจะมีเหรียญอ่ะผมยังอึ้งอยู่เพราะว่า เวลาเราป่วยอ่ะเวลาถ้าเราป่วยจริงๆอ่ะเหรียญมันจะจากเหรียญสีขาวจะกลายเป็นเหรียญสีแดง มันไม่ใช่เพราะว่าเราใช้ความร้อนนะครับมันไม่มีนะแบบนั้นอ่ะ แบบเหรียญสีแดงแล้ว หลังจากทำไปทำมาอยู่ดีๆก็กลายเป็นเหรียญสี ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำยังไงอ่ะอยู่ดีๆก็กลายเป็นเหรียญสีขาว เหลือเชื่อมากเลยนะ เอาคบไข่เสร็จแล้วจากนั้นก็เอาไข่ดูแล้วก็จะกลายเป็นเหรียญสีขาว แล้วจากนั้นก็เอาผ้าเช็ดเช็ดเช็ด วันต่อมาผมหายเลยอ่ะ มันหายแบบหายเลยอ่ะไม่น่าเชื่อมากครับว่ามันจะหาย ซึ่ง ก็มัน จะบอกว่ายังไงมันก็เป็นเรื่องที่ผมเอามาเล่าให้ฟังนะครับผมใครที่มีประสบการณ์แบบเรื่องลี้ลับอะไรก็สามารถพิมพ์ได้นะ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ผมเหลือเชื่อมากเพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้อ่ะเอาใครที่รู้จักวิธีแบบนี้หรือเคยใช้โดนแบบนี้ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับอันนี้เราก็คุยกันมานานแล้วโอเคใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วช่วยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไป ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องตัวเองใหม่นะบ๊ายบาย